เย้
Mommy May TV.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Mommy May TV นะคะ วันนี้นะคะก็เราก็จะมาทำข้าวจีี่ใช่ไหม
ข้าวจ ใช
โอเค
่
ตอนนี้นะคะข้าวก็สุกแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เอาข้าวออกเลย เราจะเอาข้าวออกก่อนนะคะ
ใช่
นี่นะคะข้าวจี่ของเรานะคะ ก็มีส่วนผสมดังนี้นะคะ มีไข่ มีน้ำมันมะพร้าว มีเกลือนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะปั้นข้าวเหนียวนะคะ
ร้อนมากเลยค่ะข้าวเหนียว
เราไม่ต้องปั้นใหญ่นะลูก
เล็กๆใช่ไหม
เอาแค่คำที่เรากินเนาะแบบนี้นะคะ
เล็กอ๋อแบนๆหน่อยใช่ไหม นะคะ แบบนี้นะคะของหนู
ต่อไปนะคะเราก็จะตอกไข่นะคะ ตอกไข่ อันดับแรกเราใส่ไข่2ลูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ซ้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปในไข่ด้วยนะคะ มันจะได้มีรสชาติอร่อยๆนะคะ เราก็จะโรยเกลือที่ข้าวนะคะ โรย2ด้านเลยนะคะ ถ้าเราไม่โรยเกลือก่อนนะคะ มันจะจืดนะคะ เราจะต้องโรยเกลือที่ข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรา
หก
จะ ชุบไข่ เอ้ย ชุบข้าวลงในไข่ ชุบไข่ลงในข้าว ชุบข้าวลงในไข่ ชุบอะไร
ชุบข้าวลงในไข่
เก็บ เราก็เปิดเตาเอาไว้เลยนะคะ
ได้
ไฟไม่ต้องแรงนะคะเพื่อนๆ
ไฟต่ำค่ะ
เมื่อตะกี้ลืมนะคะ เปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไอ้น้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวทาที่กระทะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวติดกระทะนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยทาทีหลังนะคะ
เอ้าไม่ใช่อันนี้เหรอ
นะคะ เราชุบไข่ให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องชุบ2รอบนะคะ เพราะว่า เราเอาไปปิ้งก่อนตอนแรก มันจะได้อร่อยอร่อยนะคะ
ทอด ทอดสิคะ
อันนี้เราทำข้าวเหนียวจี่แต่บ้านเราไม่มีเตานะคะ เราก็จะใช้กระทะในการจี่ข้าวนะคะ
อร่อยมากเลยกินกับซอยซอส
กินกับอะไรนะ
คิดชับ
กินกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะ ฝรั่งเขากินกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
แม่เมย์ต้องใช้ไอตัวนี้แซะนะคะ เพราะว่ามันติดกระทะนะคะ เพราะว่าไอกระทะสแตนเลสแบบนี้มันจะ ชอบติดกระทะนะคะ โอ้ยนี่ติดอ่ะ เสียดายเลย เดี๋ยวเรามาชุบไข่อีกรอบนะคะ ข้าวจี่ของแม่เมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เป็นยังไงบ้างหน้าตาน่ากินไหมเอ่ยตาแซบตาแซบเด้อพี่น้อง เบิงเบิงเบิง เบิงนี่เบิงไข่นี่ โอ้ย อยู่บ้านแบบพรีเมียมนะจ๊ะ นี่ ข้าวจี่ข่อย ตาแซบหลายเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปป้อนอันสามีก่อน สามีมากินข้าวจี่เด้อ อันลูกก็ลักกินไปแล้ววังหันนี้ ก็เดี๋ยวสิเอาไปป้อนคุณสามีแดดดี้แกนดาฟ กินกับไอ้ซอสบะเขือเทศเด้อพี่น้อง อันมีฉากหลังมื้อนี้เพราะว่า บ่งาม ก็เลยอยากสิมีแบบว่าฉากชมพูชมพูฟุ้งฟิ้งบ้างเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่เมย์ไปป้อนสามีเลยดีกว่าค่ะ Darling, I got this for you, sticky rice, and then you have to practice.
Daddy.
เดี๋ยวเราจะมาดู Daddy Gandalf นะคะ ฝึกกินกันนะคะ โอเค
Ketchup.
Cleopatra, go get ketchup.
Okay, sir.
เดี๋ยวแม่เมย์จะต้องใส่ไอซอสมะเขือเทศให้ Daddy Gandalf นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้ Daddy Gandalf ฝึกกินอาหารนะคะ Daddy Gandalf กินข้าวจี่นะคะ ยุบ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  Maybe I take this one down. Okay. Okay. One, two, three. Up.
1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3.
Sit down.
I cannot do it.
Come on. Yup, yup, yup. One, two, three. Yup, yup. Cause you have to learn. One, two, three. Up, up, up. But the next you have to do it. You have to do it. เรามาเป็นกำลังใจให้ Daddy Gandalf นะคะ Just like you are 1 year old and learning to hold the pen, it's just the same, right? 1 year old don't know how to hold the pen. 1, 2, 3, up, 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 up. You're gonna get it. Cleo, Cleo.
Daddy, Daddy, Daddy,
You, you,
Daddy.
you, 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 you. You almost there. One more time. Come on, come on. You say you need a heavy one or you don't need. You can make it. 1, 2, 3. โอ๊ย ไม่มีแรงเลยนะคะ Cannot take it in. Try without ketchup. You can do it. Okay.
Okay, you hold first. You hold. When you are close, then I put it in. Two hands. One, two, three. You control your brain. Just try to think that you are 1 year old. แม่เมย์กำลังจะพยายามให้แดดดี้แกนดาล์ฟนะคะ คิดถึงตอนที่ตัวเอง1ขวบนะคะ one two three อึ๊บอึ๊บ Ew! <laughs> Don't spit it out. Hey!
ใส่หน้าแม่ไหม
ใส่หน้าแม่เลยเนี่ย
แม่บอกผู้ชมว่าพ่อดื้อมาก
One, two, three. ฮึบฮึบฮึบ เย้ <laughs> Put your finger there. Yup, yup, yup. <laughs> You're funny. ตลกนะคะ แดดดี้แกนดาล์ฟ <laughs> You get one. Yay! Come to cheer up, Daddy. Cheer up.
Daddy Sky Fair.
Noise, sit and look. You can do it. Everybody look at you. Okay?
<laughs>
Everybody waiting to see.
I don't care.
<laughs> You. 1, 2, 3.
Oh, 1, 2, 3.
1, 2, 3. Up, up. Grab, grab, grab. 1, 2, 3. Yup, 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 yup. Yup. You can do. Tell Daddy.
You can do. You can do. You can do. You can do.
I cannot do it.
<laughs> You lose. You're losing. Dude. You still have to do. You know the kid 1 year old cannot hold the pen. It's just the same. Don't give up. 1, 2, 3. Up,
Baby?
up. Think about when Cleopatra was holding the pen was just like you. เรากินแทนก็ได้ เราลองใส่ดูนะคะ มันจะอร่อยไหม Come on. Come on. Up, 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 up.
Stand it, stand it, stand it, stand it.
1,
Come on. You can do it. 1, 2, 3.
3, 2, 1.
<laughs> Come on. 3, 2, 1. Yup, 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 yup. <laughs> You have to.
4 years I cannot do it.
1, 2, 3. Yup. Just dreaming and look. Come on. Shoot. <laughs> ทะเลนมากอ่ะ Daddy Gandalf. You're so funny.
Sleeping time.
เอ๊ะสรุปแล้ววันนี้ก็คือแบบว่า ไอ้ข้าวเหนียวคงไม่เข้าปากนะคะวันนี้ เดี๋ยวแม่เมย์ขอป้อนแล้วกันนะคะ สงสาร You have to try it much. Also, how you gonna exercise out? You carry the hand that okay, you can do it. Come on. You could carry. Say hi. <laughs> When you say hi, just like this. Say hi.
Mm.
That way. Say hi. Say hi. Grab it. Say hi. Hi. <laughs> Say hi. Say hi.
You have to say hi to them. When you say hi, then you can put it in your mouth. จะทำได้ไหมวันนี้ เราต้องหลอกล่อก่อน Say hi.
Good night.
Hey, say hi.
See you.
Okay, say good night. Say good night. <laughs> Come on, wave your hand. Come on. 1 2 3. 1 2 3. Say hi. Hi. When you say hi,
Hi.
then you forget about.
Hi.
Say hi. Just don't think about you carry. Just think about you care. Say hello. ยกไม่ขึ้น How do you feel?
You could add food and want to eat it, but I cannot.
โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็สรุปแล้วแม่เมย์ต้องป้อนนะคะ Is it good? Oh, ketchup.
Yeah, no.
What? You?